บทสวดมนต์บูชาพระธาตุประจำคนเกิด ปีกุน พระธาตุดอยตุง อิมัสมิง ภักกะกัปเป จตุพุทธา ภุชูชะติตวา กะกุสนูละ โกนาคะมะนะ กัสสปะ โคตุมลาชะคะเห จะละติปินทายะ มิถิลายะนะคะเลสิ จลัตติปินทายะ อะตะตีตา พุทธาเน อิมัสมิง ปัปพตาคิลิ ปะทะ กังนะสิทธิตวา เมตเตยะ อนาคเต จะละติปินทายะ ลาชะคะเห อิมัสมิง ฐาเนนะสิทธิสิริ สุภะปวะ ลังมะคะโล ตะโมลาก